เพราะวันนี้เราเล่น Beauty and the Beast 3 รอบโดยไม่จ่ายเงินสักบาทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคนะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเล่น Beauty and Beast เนี่ยแนะนำว่ามาตอนที่แบบเป็นช่วงการแสดงอ่ะหลังรอยต่ออะไรประมาณนี้ พ่อบ้านอะไรพวกนี้น่ารักมากๆทุกคน ถ้าเกิดว่าใครมาเป็นแถว Fast Pass ตรงนั้นเขาก็จะเลยมาตรงนั้นเลย แล้วก็จะไม่ได้มาเห็นแบบพวกการประดับตกแต่งอะไรพวกนี้นะครับ ก็คือเข้ามาแนะนำว่าให้กด 40 anniversary ก่อนนะครับเขาก็จะมีให้เลือกหลายอัน ใครอยากเล่นเป็นแบบ Winnie the Pooh หรือ Monster Inc อะไรเงี้ยก็โอเค เพราะว่าอันนั้นมันรอคิวนาน 50 กว่านาทีเลยนะครับทุกคน เป็นที่เดียวเลยมั้งที่เขาเอาตัวละครในดิสนีย์มาใส่เข้าไปด้วย เช่นแบบลาพันเซล Little Mermaid Marvel อะไรเงี้ยก็จะสอดแทรกอยู่ตามประเทศต่างๆ ของแต่ละธีมเรื่องนะครับ น่าเกลียดมากแล้วมันเอาขึ้นจอใหญ่เลยทุกคน <laughs> คือขยับมาชิดคนอื่นไม่ใช่ว่าอยากได้วิวชัดๆนะ เพราะว่า เราต้องการให้คนมาช่วยบังลมทุก มันทำได้แบบมาวันเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยก็คือสามารถทำได้ไม่ได้ต้องรอคิวนานอย่างที่ทุกคนกลัวกันกับโตเกียวดิสนีย์แลนด์นะครับบรรยากาศยามเช้ากับการไปขึ้นรถไฟไปดิสนีย์แลนด์นะครับ เอ้ยสักประมาณ 2-3 องศาได้ทุกคนหนาวจริง สวัสดีครับทุกคนบุ๊กจักรรัตน์นะครับ ก็ตอนนี้เป็นวันที่2กุมภาพันธ์นะครับทุกคนเราอยู่กับน้ำหวานอีกแล้วนะครับวันนี้เรากำลังจะไปไหนกันครับ
วันนี้เรามาดิสนีย์แลนด์กันค่ะ
โอเค ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 10 โมงนะครับทุกคนอุณหภูมิอยู่ที่ -2 องศานะครับ เดินจากสถานีไมฮามะเหมือนเดิมนะครับ ก็คือถ้าใครอยากจะมาทางดิสนีย์แลนด์โตเกียวดิสนีย์ซีอะไรเงี้ยลงที่สถานีรถไฟไมฮามะ แล้วก็จะต่อเป็นโมโนเรลเข้าไปก็ได้หรือจะเดินไปก็ได้นะครับ เดี๋ยวใช้เวลาเดินอีกประมาณ 10 นาทีนะครับทุกคน แล้วก็จะไปถึงสวนนะ จริงๆ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่สวนเปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้าแต่เพื่อหลีกเลี่ยงปริมาณคนมหาศาลเราก็เลยมาสายๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวคิดว่าน่าจะลดแถวไปได้ประมาณหนึ่งครับ ไปดูกันว่าบรรยากาศดิสนีย์แลนด์ช่วงปี 2025 จะเป็นยังไงบ้างนะครับ คนนี้เคยมาหรือยังครับ
ยังไม่เคยมาค่ะครั้งแรกเลย
เอ้ย มาใหม่เอี่ยมเลยเคยดูดิสนีย์เรื่องอะไรมาแล้วบ้าง
ดิสนีย์
ดิสนีย์คือ
ไม่ใช่
อ๋อ แป๊บเดียวมากทุกคนคือพอมาถึงตอน 10 โมงคือแทบแบบไม่มีคนเลยจริงก็คือเนี่ยตอนนี้เดินมาคือ คนน้อยมากๆนะครับ เทียบกับตอนที่ไปต่อที่ดิสนีย์ซีแฟนตาซีสปริงอันนี้คือแบบเรียกว่าแบบไหลคล่องมากๆแทบไม่ติดอะไรเลยนะ ก็คือเข้ามาแนะนำว่าให้กด 40 anniversary ก่อนนะครับเขาก็จะมีให้เลือกหลายอัน ใครอยากเล่นเป็นแบบ Winnie the Pooh หรือ Monster Inc อะไรเงี้ยก็โอเค เพราะว่าอันนั้นมันรอคิวนาน 50 กว่านาทีเลยนะครับทุกคน ซึ่งเราจะได้ Fast Track ฟรีๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเล่นเครื่องเล่นแรกกันนะครับทุกคนว่าเป็นอะไรกันนะครับ ไปกันเลย อันนี้คือความใฝ่ฝันของน้ำหวาน ลองใส่ดูหน่อย ใส่ไม่ได้ได้อยู่ได้อยู่นะ ต้องซื้อแล้วหรือเปล่า เท่าไหร่ 1,500 เยน ได้น่ารักอยู่ไปอัดยาเข็มใหญ่ต้องซื้อ และนี่คือปลายแถวของเครื่องเล่นเครื่องแรกนะครับ Beauty and the Beast Castle ทุกคนรอคิว 65 นาทีนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในนะครับ ที่นี่เขาจะใช้เป็นแบบ Pepper Effect นะทุกคนที่เขามีหมุนตัว แล้วก็เปลี่ยนจากตัวอสูรให้กลายเป็นเจ้าชายนะครับ ตื่นเต้นมาก แถวก็คือขดอยู่ตั้งแต่ตรงนู้นวนเข้าไปนะทุกคนขดไปขดมาอยู่ประมาณ 2-3 รอบนะครับ โอ้ยเพิ่งจะ 10 โมงเช้าเอง คือถือว่าเป็นการรอคิวแบบ 60 นาทีที่ไม่แย่นะทุกคน เพราะว่าระหว่างรอก็สามารถชมวิวปราสาท Beauty and the Beast ไปด้วยได้นะครับ แล้วเขาก็จะตกแต่งรอบๆ เหมือนกับอยู่ในการ์ตูนมากๆเลยทุกคน ดูข้างหลังจะมีbackdrop เป็นภูเขาอยู่ตรงนั้นนะครับ ก็ระหว่างนี้เดี๋ยวเข้าไปก็น่าจะขดอยู่ในปราสาทอีกหลายขดอยู่ แต่คิดว่าน่าจะโอเคนะทุกคนกับบรรยากาศแบบ เหมือนอยู่ในโลกการ์ตูนเลย ตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณ 50 นาทีนะครับทุกคนเรายังคงอยู่ในแถวกันอยู่นะ ข้างหลังก็เป็นตัวชุดเกราะที่พูดได้นะครับ เมื่อกี้ผ่านมามีทั้ง Mrs. Potts มีตัว พ่อบ้านอะไรพวกนี้น่ารักมากๆทุกคนถ้าเกิดว่าใครมาเป็นแถว fast pass ตรงนั้นเขาก็จะเลยมาตรงนั้นเลย แล้วก็จะไม่ได้มาเห็นแบบพวกการประดับตกแต่งอะไรพวกนี้นะครับ ถือว่าแบบรอแบบ joy ๆอยู่ได้อยู่
欲しいと言い、一本のバラを差し出しました。そして王子様を恐ろしい野獣の姿に変え。
あなた、誰なの？
ご主人様があの子と。
เย้ไปแล้วทุกคนอันนี้
เครื่องเล่นแรก
เครื่องเล่นแรก <laughs> เป็นเวลาเที่ยงตรงเรียบร้อย <laughs> ชั่วโมงกว่าๆนะครับ กับถ้วยของเครื่อง Beauty and the Beast นะทุกคนนี่น่ารักมากเป็นถ้วยหน้าตาแบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะเริ่มออกเดินทางกันแล้ว ไปกันเลยโอ้
ようこそ。
จบไปเรียบร้อยนะครับกับ Beauty and the Beast ทุกคนคือแบบข้างในสวยมาก ถ้าเทียบกับแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอันนี้ โรมาติกอะไรสักอย่างหนึ่งอะตัว robot ของดิสนีย์แลนด์ก็คือแบบถือว่าสุดยอดที่สุดในโลกแล้วทุกคนของสาขาโตเกียวนะครับ แล้วก็มันเล่นนานมากเลยนะ มันไม่ใช่แค่แบบเข้าไปวนๆเหมือนลาพันเซลของตัวดิสนีย์ซีอันนี้คือเล่นนานมากแล้วก็ได้หลายฉากเลยประทับใจมากๆนะครับ เดี๋ยว insert คลิปให้เป็นหลายๆช่วงแล้วค่ะทุกคนแต่คือบอกเลยว่าคือแค่เข้ามาเล่นอันนี้อันเดียวอ่ะก็คือคุ้มแล้วสำหรับการมาต่อแถว 60-70 นาทีในวันนี้ของดิสนีย์แลนด์โตเกียวนะครับเดี๋ยวเรายังมีอีกหลายเครื่องให้ไปเล่นไปลุยกันต่อ แล้วก็มีโชว์ด้วยทุกคนตอนเย็นนะครับหวังว่าฝนจะหยุดตกแล้ว ท่านแกสตองสุดหล่อนะครับ นี่มีอยู่ในกลางหมู่บ้านทุกที่เลยจะต้องแบบมีแกสตอง มาต่อกันที่ It's a Small World นะครับทุกคนของที่นี่จะเป็น It's a Small World with Groot ด้วยนะครับ พิเศษกว่าที่อื่นเยอะเลย เย้ คือที่ปารีสคือคนรอคิวประมาณแบบ 60 นาทีเลยนะ ที่นี่คือรอคิวแค่ 5 นาทีนะครับ ไม่รู้ทำไมคนญี่ปุ่นเขาไม่ฮิต It's a Small World กันหรือยังไง เดี๋ยวมาดูกันว่า Groot จะโผล่มาตอนไหนนะครับ Groot อันนั้นจากเรื่อง Brave นะครับ คือให้หาว่ากรูทอยู่ไหน Small World มันทำดีมาก ๆ ทุกคนคือบุคิด้าน่าจะดีที่สุดในบรรดา Small World ทั่วโลกนะครับของโตเกียว เพราะว่าหุ่นยนต์มันน่ารักมาก ๆ แล้วแทบจะเป็นที่เดียวเลยมั้งที่เขาเอาตัวละครในดิสนีย์มาใส่เข้าไปด้วย เช่นแบบลาพันเซล Little Mermaid Marvel อะไรเงี้ยก็จะสอดแทรกอยู่ตามประเทศต่างๆ ของแต่ละธีมเรื่องนะครับ น่ารักมาก ๆ ทุกคนแล้วรอคิวไม่นานด้วยเทียบกับที่อื่นคือรอคิวเป็นชั่วโมงจริงๆนะตอนไปอยู่ที่ปารีสอะอันนี้คือทำดีสุดๆ แล้วรอคิวไม่นานก็เป็นอีกอันแนะนำว่าควรมาเล่นแล้วกันนะครับ แล้วก็เมื่อกี้แอบไปเล่นพินอคคิโอมาแล้วด้วยทุกคนคือใช้เวลารอคิวแป๊บเดียวจริงๆเหมือนกันแล้วก็ข้างในน่ากลัวนิดหน่อยแต่ว่าเล่นก็เร็วมากๆนะประมาณ 2-3 นาทีเท่านั้นเอง เดี๋ยวเราไปเล่นอันต่อไปกันทุกคน ตอนนี้ข้างๆเขาจะเริ่มมีขบวนพาเหรดหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง ข้างหลังของบุ๊กนะครับ อีกหนึ่งเครื่องเล่น Exclusive นะทุกคนเหมือนจะมีแค่ที่ดิสนีย์แลนด์โตเกียวนี่แหละที่อื่นไม่เคยเห็นนะครับ ก็เป็นเครื่องเล่นของ Monster Inc นะครับ ทุกคนจะเข้าไปน่าจะเป็นยิงเลเซอร์ประมาณนี้เดี๋ยวแอบถ่ายให้ดูนิดๆหน่อยๆนะครับ รอคิวนานมากเหมือนกันนะครับทุกคนตอนนี้คือคิวยาวประมาณแบบ 50 นาทีแล้ว แต่ว่ากดจองจาก 40 year 40 ปี anniversary pass ได้นะถ้าเกิดว่าใครแบบมีสล็อตว่างจากการกดพวก Big Thunder Mountain ก็มากดอันนี้ได้นะครับ เพราะน่าเล่นมาก ๆ เลยนะครับ นี่ได้กระบอกไฟมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายน้ำหวานเป็นคนเล่นละกันน้ำหวานพร้อมยังว้าว นี่ส่องอย่างนี้ เออ
ไม่เห็นมีไฟเลย
เดี๋ยวสิใจเย็นๆคุณพี่ พร้อมเลยนะส่องเก็บแต้มเยอะๆอุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ไง หน่อย ยังเปล่า นี่ เดี๋ยวเขาสอนวิธีใช้ นี่มาแล้ว เห็นยัง นี่ เห็นไหมยิงไฟไปมันก็จะขึ้นแต้มอย่างนี้ เออ เออ
隠れても無駄だぞ。隠れても無駄だぞ。どこだい？
น่าเกลียดมากทุกคน มันถ่ายรูปตอนกำลังหาวอยู่ น่าเกลียดมากแล้วมันเอาขึ้นจอใหญ่เลยทุกคน <laughs> น้ำหวานยังหน้าสวยอยู่มีเราหน้าหาวอยู่หนึ่งคน Star Tours อีกเครื่องเล่นที่งงมากก็คือ Star Tour ทุกคน เพราะว่าคนญี่ปุ่นเขาไม่ต่อคิวเล่นสิ่งนี้ ตอนไปที่ยุโรปก็คือที่ปารีสรอคิวชั่วโมงหนึ่งเหมือนกันนะครับ นี่ ไม่มีคิวเลย 5 นาที
という証明が必要になる場合があります。ご了承ください。
ถึงแล้วน้ำหวานการรอคิวคืออะไร <laughs> เร็วจริง เร็วมาก ก็ใส่อุปกรณ์ในการเล่นนะครับ ทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นแบบยานอวกาศ แล้วก็บินไปยิงปืนในยานอวกาศนะครับ ไม่มีคนเลยจริงๆทุกคน เพราะว่าเขาแบบมีห้องให้เล่นเยอะอ่ะ มีประมาณ 6 ห้อง แล้วห้องนึงก็เล่นได้20กว่าคนก็เลยคิว run เร็วมากนะครับกูดกูดกูด ใช่เราได้นั่งแถวหน้าสุดแล้วยังตรงกลางสุดอีกต่างหากทุกคนปังเวอร์ที่ดู พร้อมแล้วสำหรับการไปอวกาศนะครับ
君が操縦するってダメだよ、そんなの危険すぎる。いいえ、私はキャプテンではありません。まさかこの船の中にスパイなんて。
และเราก็ถึงเวลาของเครื่องเล่นที่ตื่นเต้นที่สุดของวันนี้นะครับกับ Big Thunder Mountain ทุกคนไม่ต้องรอคิวอะไรเลย เพราะว่าเรากด 40 Anniversary Pass มานะครับ ก็คือพอถึงเวลาปุ๊บก็ลัดคิวมาเลย ดังนั้นคือเป็นเคล็ดลับ ถ้าเกิดใครไม่อยากต่อแถวพวกเครื่องเล่นยาวๆเนี่ย เข้ามาแล้วอย่าลืมรีบกดเลยนะครับ เพราะว่า 2 ชั่วโมงจะกดได้แค่ 1 ครั้งนะทุกคน นอกจากตัว 40 ปี Anniversary Pass แล้วก็จะมีอันเป็นตัว Entry Request Pass นะครับเอาไว้ดูโชว์ทุกคนแต่อันเนี่ยคือแบบมันแย่มากเพราะว่ามันต้องสุ่มดวงนะครับ เรากับน้องหวานก็คือพยายามสุ่มดวงเข้าไปจะไปดูโชว์ของมิกกี้เมาส์2อันเป็น Music Beat กับตัว Musical Show ก็คือไม่ได้นะครับ ใครเข้าไปดูได้แล้วยังไงฝาก เอารูปมาให้ดูด้วยนะทุกคนยากมากเลยอ่ะ มันเป็นสุ่ม ใช่ แต่อันนี้คือตีลังกาเลยนะ
จริงเหรอ
<laughs> เสร็จแน่น้ำหวาน
จะอ้วกหรือเปล่า
ไม่ล้อเล่นล้อเล่น มาดูreaction น้ำหวานกันทุกคน <laughs>
โอ๊ย
เป็นไงบ้างคุณนา
จิตหลุดไปแล้ว
<laughs> ตัดภาพมาที่แวะกินอาหารเที่ยงกันสักครู่นะครับทุกคนอันนี้เป็นเที่ยงควบเย็นเลยนะครับ อยู่ที่ร้าน Restaurant โฮคุไซนะทุกคนเป็นอาหารญี่ปุ่นนะครับ ก็อันนี้เป็น special set นะครับ มีซาชิมิด้วยมีเทมปุระแล้วก็มีข้าวหน้าปลาไหล ราคาโอเคมากนะ รู้สึกว่าจะประมาณ 3,200 เยนอะไรประมาณนี้เดี๋ยวขึ้นรูปเมนูให้อีกที น่ากินมากทุกคน ส่วนอันนี้ของน้ำหวานจะเป็นชิราชิด้งนะครับ ก็มีหอยเชลล์มีกุ้ง มีแซลมอน มีอิคุระด้วย อุ้ยอันนั้นคืออะไรอ่ะ ผงโรยข้าวเหรอโชยุ น่ากินเหมือนกัน เซตนั้นประมาณ 2,600 เยน แล้วก็จะให้ดูว่าเขามี มิกกี้เมาส์เป็นผลไม้ตัดอยู่นะครับทุกคนในขนมหวาน นี่ น่ารัก นี่อันนี้เป็นมิกกี้เมาส์อยู่บนสาหร่ายด้วยทุกคน แล้วก็ให้ดูน้ำหวานทำเป็น roll ด้วยตัวเองนะครับ สุดยอดความปัง อันนี้เป็นตัว Special Parfait นะครับ เป็นลายมิกกี้เมาส์เหมือนกันทุกคนทำมาจากช็อกโกแลต แล้วก็ได้เหมือนจะเป็นโมจิหรือไดฟุกุนี่แหละ แล้วก็มีไอศครีมด้วย น่ากินมากเลย อร่อยทุกอันเลยข้าวเมื่อกี้ก็อร่อย ร้านของฝากนะครับทุกคน น่ารักทุกร้านเลย น่าซื้อไปหมด อันนี้คืออะไรเอ่ย หนังสือภาพ เอ้ยหนังสือภาพจากการ์ตูน เป็นภาษาญี่ปุ่นน่ารักมาก อันนี้ น่ารักเลยนี่จิ๊กซอว์นะครับลายปราสาทดิสนีย์ที่น้ำหวานตามหา จะได้ใช้เวลาต่อทั้งหมด3 ปีถ้วน มีหลายลายเลย อันนี้มันตลกมากทุกคนมันหมุนได้เมื่อกี้เราเห็น พี่คนขายเขาเล่นอยู่แล้วมันแบบน่ารักอ่ะเนี่ยมันจะต้องแบบยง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  มีลายโอลาฟด้วย อันนี้คือสวยมากทุกคนให้ดูไพ่ดูดิความแบบ เป็นเหมือนกระจกโมเสกอ่ะ แล้วคือ packaging คือ จึ้งเกินจึ้งมากเนี่ยเราแต่ละอันก็คือจะมีลายให้เลือกหลายแบบนะคะนี่เป็นลายแบบพวกเจ้าหญิงดิสนีย์นะมี เจ้าหญิงทุกองค์เลยมีชิปกับเดลมีลีโลแอนด์สติชมีโอลาฟ แล้วราคาแบบ 2,200 เยนเองอ่ะ400 บาทน่ารักมากเลย อันนี้น่ารักสุดๆเลยทุกคนตะเกียง Beauty and the Beast แล้วก็ดูของลาพันเซลดีมันแบบเป็นโคมฟลอยอ่ะ อันนี้ก็น่ารักคือสวยทุกอันเลยอ่ะ Frozen ราคาอะไรประมาณ600นะครับน่ารักมาก โว้อันนี้เครื่องเล่นสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับกับ Winnie the Pooh นะทุกคนนั่งไปบนถังน้ำผึ้งนะครับ
蜂蜜のところまで飛ぶよ。蜂みたいに。
นี่น่ารักมากทุกคนหมีพูเต็มเลย ตัวนี้นุ่มมีแบบไซส์เล็กไซส์ใหญ่ ไซส์จิ๋วอย่างนี้ก็มีนะครับ ก็ออกมาบุ๊กก็เป็นร้านของฝากนะทุกคนมีทั้งอียอมีพิเกตอะไรพวกนี้ด้วยเหมือนกันแล้วก็เดี๋ยวเราจะเหลือเวลาประมาณ50 นาทีเราไปดูชม ตัวพลุแล้วก็งานแสดงไฟฉายบนปราสาทเจ้าหญิงดิสนีย์กันต่อนะครับเพราะว่าวันนี้เหนื่อยแล้วเล่นมา8เครื่องเลยแล้วคิดว่าน่าจะพอประมาณนะทุกคนเดี๋ยวที่เหลือจะเป็นอีก3โชว์การแสดงถ้าเกิดว่าไม่มีข้อผิดพลาดหรือ cancel อะไรเราไปดูการแสดงกันต่อนะครับนี่แหละสำหรับคนอยากได้หมวกแต่งบไม่ถึง <laughs> เอาหมวกใส่อะไรไปก่อนใส่ตุ๊กตาได้ปะใส่ให้กับแบบ ลาบูบูไปลาบูบูต้องเข้าอยากเป็นตัวไหน ราคาเท่าไหร่ 1,200 เยน 240 บาทได้อยู่นะเป็นหมวกให้ลาบูบู มีหลายแบบเลยทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณกำลังจะ 5:55 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูโชว์แรกกันทุกคน Reach for the Star นะครับ แล้วก็ตามด้วย Electrical Parade แล้วก็ถ้าไม่ผิดพลาดนะเขาจุดพลุก็จะจบด้วย Sky Full of Color เป็นพลุตอน 2 ทุ่มครึ่งนะครับ เป็นการจบ การเที่ยวโตเกียวดิสนีย์แลนด์วันนี้ด้วยการเล่นเครื่องเล่น 8 เครื่อง แล้วก็ดูไปทั้งหมด 4 โชว์ถ้าเกิดว่าไม่ผิดพลาดนะครับทุกคน คือตอนนี้นั่งอยู่หน้าปราสาทเลยนะครับทุกคนเพราะว่ามาเร็วมากหัวแถวอยู่ ตรงนี้อันนี้เป็นแถวที่ 3 นะครับ
หนาวสุดๆ
<laughs> คือขยับมาชิดคนอื่นไม่ใช่ว่าอยากได้วิวชัดๆนะ เพราะว่า หนาวต้องการให้คนมาช่วยบังลมทุกคน ไม่ไหวแล้วติดลบ 2 องศา
Out of reach or barely out of sight. It's all it takes.
เฮ้ยคือ Reach for the Star มันแบบไม่แย่นะทุกคนเทียบกับการที่มันมีโปรเจคเตอร์แล้วโปรเจคเตอร์มันตรงกับพลุด้วย แล้วก็มีแบบฉายไฟเล่นเป็นเรื่องละครอะไรพวกนี้ถือว่าเราว่าโอเคนะ เทียบกับดิสนีย์แลนด์ปารีสที่เพิ่งไปมาตอนช่วงปีใหม่บอกตรงว่า Reach for the Star อันนี้คือคุ้มในการมาดูนะครับ แล้วก็ไม่ใช่พลุแบบกระจุ้งกระจิ้งอ่ะก็คือยิงแบบใช้ได้อยู่นะครับทุกคน เดี๋ยวตอนประมาณทุ่ม 15มีขบวนพาเหรดต่อนะครับ
ことは最高の誇り、最大の喜びです。
組めない気がする。何かが彼の。
ระหว่างรอดูขบวนพาเหรดนะครับทุกคนหลังจากดูพลุจบเมื่อกี้เรามาเล่น Beauty and Beast ไปอีก 2 รอบนะครับเท่ากับว่าวันนี้เราเล่น Beauty and the Beast 3 รอบโดยไม่จ่ายเงินสักบาทนะครับอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคนะทุกคนถ้าเกิดว่าใครอยากจะเล่น Beauty and Beast เนี่ยแนะนำว่ามาตอนที่แบบเป็นช่วงการแสดงอ่ะหลังรอยต่ออะไรประมาณนี้คนเขาจะบางคนขี้เกียจเดินบางคนก็แบบว่าดูจบแล้วเขากลับบ้านเลยหลังดูพลุอันแรกก็มีนะครับเมื่อกี้ก็คือ 2 อันที่ไปเล่นมาใช้เวลารอแค่รอบละประมาณ 5-10 นาทีนะครับคือเดินแบบพรวดพรวดพรวดตอนเช้าติดคิวประมาณชั่วโมงนึงอ่ะอันนี้2รอบหลังคือใช้เวลาเล่นประมาณ10 นาทีไม่เกินนั้นนะครับทุกคน เก๋กูดมากๆคือแบบได้ทุกวิวได้นั่งทุกที่นั่งที่อยากนั่งคือไปต่อก็วนต่อก็วนต่อก็วนเล่นจนหนำใจนะครับถ้าใครมาเล่นตอนเช้าคือบอกเลยว่าแถวยาวมากอันนี้คือได้วิวแบบได้วิวดีได้ดูทุกอย่างจนประทับใจแล้วเดี๋ยวเรากลับไปดูขบวนพาเหรดกันต่อนะครับทุกคนเป็นเทคนิคนะ แต่เหนื่อยเดินนิดนึง
Did you see that? Yes, of course. What's happening?
Pixie dust! Come on, up we go to Neverland!
これこそ人生最高の喜び。バイト中にも盗賊がいた。だけどマスター。おくつろぎください。
ใครเวลาเหลือๆนะครับทุกคนไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีหลังดูพาเหรดก็สามารถเดินจากตรงนั้นมาตรงนี้แค่ประมาณ 100-200 เมตรนะมี Pirates of the Caribbean นะครับทุกคนก็เลยพามาเก็บให้ดูเป็นอันสุดท้ายแล้วกันในเครื่องเล่นนะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปสั้นๆกัน สรุปเล่นมาทั้งวันชอบอะไรสุดในวันนี้
ชอบอันนี้
รอ Pirates of the Caribbean
ใช่ชอบ
<laughs> อันสุดท้ายของวันนี้นะครับ
มันแบบว่า ภาพมันดีมาก
จะให้ดู mood อาหารร้านนี้ทุกคนเอ้ย mood ร้านอาหารร้านนี้ทุกคนแบบบรรยากาศดีมาก เหมือนนั่งกินอยู่ในแบบริมคลองในป่าปลอมๆอะ สุดยอด
Jack Sparrow, show yourself, you miserable cur!
Oh, ho, a pirate's life for me. It is true.
คือสรุปวันนี้เล่นไปทั้งหมด 9 อย่างนะครับทุกคนน้องหวานชอบอันสุดท้ายที่ไม่ต้องต่อคิวอะไรเลย <laughs> Pirates of the Caribbean แล้วก็ดูโชว์ไปอีกทั้งหมด 4 อันนะครับ เดี๋ยวเราจะขอปิดท้ายวันนี้กันเลยที่ตัวพลุนะครับตอน 2 ทุ่มครึ่งนะครับทุกคนกับเครื่องเล่น 9 อย่างแล้วก็ 4 โชว์นะครับ ใครที่ดูมาถึงจุดนี้แล้วก็อยากทำตามก็คือมาทำได้นะครับทุกคนมันทำได้แบบมาวันเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยก็คือสามารถทำได้ไม่ได้ต้องรอคิวนานอย่างที่ทุกคนกลัวกันกับโตเกียวดิสนีย์แลนด์นะครับ ตอนนี้เป็นเวลา สองทุ่มยี่สิบห้า นะครับทุกคนอีก5 นาทีพลุจะเริ่มแต่ว่าไม่มีใครเลยหน้าปราสาทแสดงว่ามันแบบ ไม่ได้เป็นที่โจษจันขนาดนั้น แต่ไม่เป็นไรเพื่อนน้ำหวานเราจะยืนดูโชว์นี้กัน
รอดูพลุ จะจึ้งหรือเปล่าไม่รู้
<laughs> จะจึ้งหรือเปล่าทั้งหมดตรงนี้มีอยู่ประมาณไม่ถึง50คนคือว้าเวมากตอนนี้ อยู่คนเดียวว้าเว อีก 20 วิกำลังจะเริ่มนะครับทุกคนแต่ว่ายังคงเงียบเหงาเหมือนเดิมโล่งมากไม่มีใครจริงคนญี่ปุ่นกลับบ้านกันหมดแล้วเหลือแต่นักท่องเที่ยวมาลุ้นกัน ไงล่ะ อึ้งกิมกี่ไปเลย
อึ้งเลย
<laughs> รอมาชั่วโมงหนึ่งพูดทำไมไม่จุดบนปราสาทงงไปอีก
ไปจุดเอียงอุตส่าห์จอดที่ปราสาทจุดเอียงไปเลย
จริง ตั้งกล้องเสร็จปุ๊บถ่ายมาปึ้งมาถึงตอนแรกออกด้านข้างเลยนะทุกคนก็ว่าอะไรของมันไม่รู้ เอาเป็นว่าคือแบบรีบๆเปลี่ยนโชว์เลยแล้วกันเดี๋ยวรอบหน้ามาดูใหม่นะครับโตเกียวดิสนีย์แลนด์บ๊ายบาย